ภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม อืม นี่กระโดดขึ้นคอมปั๊บ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
กัดขากัดขา ขึ้นคอมเลยลูกขึ้นคอมมาเลยขึ้นคอมมาเลย
ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานศิลปะการกุศลมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์
ขึ้นคอมลงปั๊บ <laughs> จูนเอ้ย
วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
กินอิ่มเล่น อิ่มแล้วก็เล่นด้วยเดี๋ยวเล่นเหนื่อยก็นอน
เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเขตปทุมวัน
ขึ้นคอมมาเลยลูกขึ้นคอมมาเลยไอ้เหนียวอะ
ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานศิลปะการกุศลมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์
เอาปั๊บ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 ขึ้นคอมมาเลยลูกขึ้นคอมมาเลยลูก
รามา ศิลป์ส่งต่อความสุขสานต่อให้
เออ เออขึ้นคอมมาเลยลูกไอ้เหนียวอะขึ้นคอมมาเลยเออ
จัดโดยมูลนิธิรามาธิบดี
ขึ้นคอมมาเลยลูกขึ้นคอมมาเลยขึ้นคอมมาเลย
โดยได้รับการสนับสนุนผลงานศิลปะจากนายณัฐพงษ์ประเวศวสุรัตน์
ขึ้นคอมมาเลยลูกไอ้เหนียวอะขึ้นคอมเลย ขึ้นคอมเลยลูก
อดีตประธานกรรมการ
ขึ้นคอมเลยลูกเอาปั๊บ
ซิโก้จำกัดมหาชน ได้มอบผลงานศิลปะของศิลปินที่มีชื่อของเมืองไทย
เออ
ทั้งศิลปินระดับปร้มาจารย์ศิลปินระดับตำนาน
เอ ยนางจูน แอลหวานเลยนางจูนนะแอลหวานเลยเว
แอลดี รัว้เชีย
ย
ทั้งภาพวาดประติมากรรม้
นางจูนแม่ว่ะโอ ยใครใหญ่บ้านนี้ใครใหญ่อะลูกจูน
เพื่อนำรายได้ร่วมสมทบทุนโครงการอาคารโรงพยาบาล
อืม อ่าโอ้
ที่ราชมนุษย์
อย่าอย่า
เพื่อเพิ่มโอกาส
อย่าเบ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 าจูนจูนจูน
พยาบาล ภาพให้กับคนไทย
เบาเบาลูกเบาเบา
เปิดให้ผู้ที่มี
จูนขึ้นจูนขึ้นมาลูก <laughs>
ผลงานศิลปะจนถึงวันอาทิตย์ที่หก
จูนขึ้นบ่
สองพันห้าร้อย
เหนียวนอนลงให้จูนหน่อย
ซึ่งจะเป็นวันที่มีการ
นอนให้จูนหน่อยเหนียวนอนให้จูนหน่อย
ผลงาน โดยจัดขึ้น
นอนสูงเกินไปเหนียวสูงเกินไป
ศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
จูนไม่ถึง
เวลา สิบสี่นาฬิกา
จูนไม่ถึงเหนียว
รายได้ในการประมูลครั้งนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่า
อ่านอนให้จูนหน่อย <laughs> อุ้ยหลุดหลุดขาหลุด
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
เล่นกันมวนกุ๊บ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โอ้ยกัดอีศพเจ็บ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเขตดุสิตทรงร่วมในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
<laughs> จูนขึ้นความเหนียวก็ยันไว้ ยันไว้แล้วเหนียวยันไว้
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษายี่สิบแปด
ยันนางจูนไว้ลูก
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลจัดงานสโมสรสันนิบาตขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาและแสดงออกซึ่งความ
อย่าให้คอมได้ไอ้
ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวนำ
เสียง แปดหลอดนางจูนอะ
โดยในปีนี้มีการแสดงเฉลิมพระเกียรติเทพเวทศิลป์
มึงขึ้นคอม
โดยสถาบัน
คอมผิดลาย
วัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม
คอมผิดลายเออ
และการแสดงดนตรีซิมโฟนีออร์เคสตรา
ข่มมันไว้ลูกข่มมันไว้เออข่มมันไว้เออ
มหาวิทยาลัยมหิดล
ข่มมันไว้ลูกข่มมันไว้เอ
ทำเนียบรัฐบาลได้เชิญพระราชทูตคณะองคมนตรี
อ เออข่ม ข่มมันไว้ให้มันรู้มั่งว่าใครเป็นจ่าฝูง
และรองประธานรองตาม
เนาะจูนเนาะ ให้รู้มั่งว่าใครใหญ่ในบ้านเนี้ย
ผู้แทนราษฎร
ฮะ ใครใหญ่ละจูนนะลูก
สมาชิก หัวหน้าและรองหัวหน้าส่วนราชการ
จูนเหรอจูนใหญ่อ่าขึ้นคอมมาเลยลูกขึ้นคอมมาเลยลูกโอ้ยกัดอีศพอี
ข้าราชการตำรวจเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศ
ข้าว จูนนะกัดตบ
ต่างประเทศ
โอ้ย
โอ้ย
ประจำประเทศไทย
นั่นนั่นนั่น
และผู้แทนสหประชาชาติประเทศไทยพร้อมคู่สมรสเข้าร่วมในงานด้วย
เหยียบป้าไอ้ข้าวเหยียบป้า กระโดดคอม ค่อมนางจูนค่อมต่อ เออนางจูนบอกจะขอค่อมต่อ
ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอบรับเครื่องราชสักการะและพานพุ่มถวายพระพรชัยมงคล
<laughs> จูนเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวบอกกูก็เหนื่อย
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาท
นางจูนดูนางจูน โอ้ยนางจูน
วันนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมลราชเลขานุการ
อืมอืมอืม ไอ้ข้าวอย่าไปยุ่งกับพี่นี่พี่โชคกันนะข้าวอ่ะ
เด็จพระเจ้าอยู่ ตอบรับเครื่องราชสักการะและพานพุ่ม
โชคจะพักผ่อน
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืมจูนบอกขึ้นคอม คอมเลยจูนคอมเลยเออ
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เออลูกสาวอ่ะเออลูกสาวอ่ะเป็นเป็นขยาวเขาอือหือ
บริเวณราช ราช โดยมีพลเอกสฤษดิ์รสศาสตราจารย์ปลัดกระทรวงกลาโหม
อือหืออือหืออือหือ
ในนามของรัฐบาลกล่าวแสดง
อือหือใครใหญ่แล้วลูกใครใหญ่ลูก
ไทย
ค่อมมันเลยลูกจูนค่อมมันเลย
การถวายพระพรชัยมงคล
ค่อมไม่เหนียวเลยลูกค่อมไม่เหนียวเลยลูก
ผู้นำตัวแทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนอาทิกระทรวงยุติธรรม
ค่อมมันเลยเหนียวอ่ะ ค่อมมันเลยเหนียวอ่ะเออค่อมเลยลูกค่อมเลยลูก
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่อมมันเลยลูกไอ้เหนียวอ่ะ
สภาสมาคมสตรีแห่งชาติ
จูนค่อมไม่เหนียวเลยจูน
ราชูปถัมภ์
เออ
บริษัท บริษัท
<laughs> แม่มันกับพ่อแม่มัน
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
แม่มันก็บ้า
และมหาวิทยาลัยเชิญเครื่องราชสักการะและพานพุ่มประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้
เออ ขึ้นไปหากิน